国修正进攻了，还好手起千千，比比赶快的过来。当然，李文也已经站的比较前面了。再注意一次，又做一个调直接抓下来。但是泰国队的脚法很厉害，也是可以的。阿叉哦，又是十九号的。 เล่นรัสเซียในสนามจะมีผู้เล่นต่างชาได้สองคนบล็อกทันครับแล้วบอลสามชัจอนไอเจมส์ทูลวนด์คือสับปาส้มจากการเล่นไเจมส์บล็อกไปเชลี่นเฉอี่ที่นูเบรตาทั้งรายโชคทีวมีสูงมากินออร์ bu yasemin bu defa plesey deniyor ayak içi file zleri mücadele จ่หายุพานะครับบอลแรกแล้วตีให้อภรรคโคตรช่างจงอเนี้ยแต่มีรูงเท้าแล้วจังหวะนี้เสิร์ฟนะดูไปหลังเลยได้ใส่ครับอาครับดักได้ชัางจง คุตาตั้งให้วันิียาผู้ใช้เท้ายังอยู่ยังอยู่ได้แต่ไหม